ศักดิ์จึ๊กสวัสดีพี่น้องปังไปสุขุสุขคนครับ พาเบิ่งหอมเขาเก็บเดี๋ยวแล้ว บล็อกนี่ บล็อกละสี่ สี่เช็ค สี่เช็คห้าสิบครับนี่บล็อกนี่ นี่ก็มันเท่าบล็อกละสี่สิบกว่าบาทนะครับนี่นี่ครับ เขาเจ้านี่ครับพร้อมขาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตั้ง เจ็ดสั้นสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าบล็อกครับ นี่ละ บล็อกละ สี่บาท สี่เช็คกว่า มันมีหลายรุ่นหลายไส้ครับอันนี้หอมคัดเขา นี่ก็หอมหน่อยหอมคัดเขากัน นี่ อันนี้ครับรุ่นมาตรฐานนี่นี่นี่อันนี้รุ่นมาตรฐาน หอมรุ่นนี้ครับตลาดต้องการ หอมงามๆเอ็ดไป อันนี้เป็นปลาพารัมครับปลาพารัมพารัมพารัม ปลาพารัมครับ หอมงาม มันนับรถเมื่อคืนอยู่นึง ขึ้นหอมครับรถเมื่อ แบบมีแนวพันผมดินี่ เอาหุ่นมาพันขอบ นี่ครับ พันไปเดี๋ยวหุ่นเป็นประโยชน์นี่ครับ บล็อกพลาสติกกันนี่ครับบล็อกบล็อกพลาสติก อันนี้เพิ่นขึ้นบล็อกบล็อกพลาสติกอยู่ไล่เบิ่งครับเพิ่นเพิ่นขึ้นอยู่ทั้ง เออหนาวครับหนาวหนาวมื้อนี้อากาศหนาวหนาว เพิ่น ครับขึ้น ขึ้นรถ รถบ้านเขาบ่ได้ลุยสวนคือบ้านเขาเด้อครับนี่ สบายครับนี่แหละครับ เอ่อยี่สิบ ยี่สิบสี่เดท แถวละสิบสอง ละคือ กันบ่สิบสองกับสิบสามครับ นี่เป็นบอกกระลาดบอกกระต้น หลายหลายอย่าง เดี๋ยวมีแต่หอมเราบ่ได้ดอกนี่หอมกับยังเหรอ หอมมะเขือเทศมะเขือเด่นครับเขาเจ้าปลูกอยู่นี่ อันนี้ก็ขึ้นขายมื้อนี้กันครับรอรถรอรถมาเอาเพื่อกัน ถ้าขนาดพี่น้องบ้านเขาเจ้าจะไปขายเองก็รอกระเดียแต่บุญ หลายครับหลายสินค้าบ้านเขา งานก็สบายอยู่ครับ คักขนาดพี่น้อง หอมหอมหอมหัวใหญ่ครับ หอมยังไง จักมันเอาไปขายครับกระดอกกระเดียวบ้านเขาเจ้าตลาดดีดีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งใจไปขายก่อนพี่น้อง รอ